สวัสดีครับนะครับ ก็นะครับผมเจอเจอกันนะครับกับพี่น้องนะครับสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงเรานะครับอีกเช่นเคยนะครับ เพจคมซาวนะครับบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ YouTube ลูกอีสาน พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนรับชมคลิปทุกครั้งเด้อนะครับผมยังไงก็ฝากพี่น้อง นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับกับหลายๆช่องทางที่เราได้อัปเดตนะครับสินค้าให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้เรามีสินค้ามือหนึ่งนะครับเป็นตู้ลำโพง นะครับตู้ลำโพงมือหนึ่งไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับอ่า อย่างนี้เลยนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ไม่มีขอบเหล็กนะครับตัวนี้ไม่มีขอบเหล็ก นะครับแต่เป็นไม้อัดแท้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็นสูตรเจบิน นะครับเป็นตู้ใบเล็กนะครับใครที่ชอบใน น้ำเสียงที่นุ่มๆฟังสบายๆนะครับตัวนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับราคาถูกราคารากหญ้าเหมือนเดิม นะครับ ได้อะไรบ้างนะครับในส่วนของ ตู้ลำโพงเจบินนะครับ อันดับแรกเลยนะครับไม้อัดแท้ นะครับไม้อัดแท้ยี่สิบมิล นะครับงานดีงานเนี้ยบนะครับข้างในนี่จะ บุ นะครับในส่วนของซับเสียงให้ด้วยนะครับ มีการต่อสายไฟแบบนี้นะครับผ่านจากไอตัว สเปคคอนนะครับด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับไปถึงก็ นะครับจับใส่ดอกลำโพงนะครับแล้วก็เปิดได้เลยนะครับอ่ะนะครับดูนะครับตลับเมตรไปไหนเนาะนะครับว่าจะเอาตลับเมตรมาวัดให้ดู <laughs> นะครับแต่ไม่สูงมากด้วยพี่น้องนะครับก็จะประมาณสูงนี่น่าจะไม่เกิน เจ็ดสิบพี่น้องนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับคาดคะเน <laughs> นะครับ นี่เลยนะครับมีเจาะตรงร่องอันนี้ให้ด้วยนะครับเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นตีนยางนะครับตีนยางที่เวลาเราตั้ง ข้างบนนะครับเรียงกันนะครับตู้มันจะขยับไม่ได้เนาะนะครับนี่ครับงาน เจาะลาย นะครับสวยๆนะครับอันดับสองนะครับผมนะครับมือจับเหล็ก นะครับแข็งแรงมาตรฐาน นะครับมือจับเหล็กนะครับฝั่งละหนึ่งตัว นะครับ โอ้นะครับงานดีมากเลย นะครับแล้วก็นะครับด้านหลังเราจะมี สเปคคอนนะครับแบบหลบฝนด้วยนะครับนี่ครับสเปคคอนแบบนี้เลย นะครับ สวยๆนะครับงานดีนะครับตัวนี้สินค้ามือหนึ่ง นะครับตอนนี้นะครับมีสินค้าอยู่สองใบด้วยกันนะครับราคาใบละ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคาใบละ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคายังไม่รวมส่งนะพี่น้องเด้อนะครับราคายังไม่รวมส่ง นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ นะครับ สองพัน สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เจ บินสวยๆแบบนี้นะครับงานดีงานเนี้ยบนะครับสาดสาดสีระเบิดแบบแน่นๆเลย นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับแบบหนานะครับแล้วก็จะมีฟิลเตอร์นะครับรองกันฝุ่นให้ด้วย นะครับแบบนี้นะครับ อ่า นะครับใครสนใจนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็นะครับ บี วี นะครับ บี วี สิบแปด นะครับขนาดมาตรฐานนะครับสูงแปดสิบลึกแปดสิบกว้างห้าสิบหกนะครับไม้อัดแท้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับสินค้ามือแรกราคาใบละ สองพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับใครสนใจตัวไหนสูตรไหนนะครับสามารถโทรสอบถามกันได้ก่อนนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับขยับมาดูนะครับอีกตัว นะครับ อ่า อีกตัวจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับนะ power amp นะครับ วันนี้นะครับมี power amp เข้ามาสวยๆสองแท่นด้วยกัน นะครับ แท่นที่หนึ่งเป็น นะครับ เอ เจ ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับตัวนี้ใหม่มาก นะครับสติกเกอร์นี่ยังไม่เคยแกะเลยพี่น้อง นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับสวยมากตัวนี้เป็น class D นะครับภาคจ่ายไฟแบบ switching นะครับกำลังวัตต์นี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์หรือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะครับอ่าแล้วก็คำนวณการเอาไปขับดอกลำโพงได้เลยนะครับดอกลำโพงที่วัตต์ไม่เยอะมากสิบห้านิ้วสิบแปดนิ้วนะครับหกร้อยวัตต์ถึง หนึ่งพัน วัตต์ก็พอขับได้ นะครับข้างละสองดอกนะครับเสียงดีนะครับรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับเป็น power amp ที่เสียงดีอีกแบรนด์นะครับกล่องครบนะครับกล่องยังครบเลย นะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคารับเองนะครับอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาท นะครับราคารับเองอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งทั่วไทยนะครับบวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับตัวนี้เพราะว่าน้ำหนักไม่เยอะมากเนาะนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางได้พี่น้องเด้อนะครับแต่ก็มีบวกเพิ่ม นะครับมีบวกเพิ่มน่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจ นะครับในสินค้าทางร้านนะครับกลัวโดนโกงนะครับเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับอ่ะ power mixer นะครับผมมาแล้วเด้อนะครับใครที่สั่งจองไว้ นะครับมาแล้วนะครับ อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้ นะครับราคาเดิมนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับฟังก์ชันครบนะครับ ยู เอส บี Memory Card นะครับแล้วก็ Bluetooth นะครับแล้วก็มีในส่วนของเอฟเฟกต์เสียงสะท้อน นะครับให้ด้วยนะครับ อี คิว ในการปรับเสียงนะครับช่วยได้เยอะนะครับตัวนี้ นะครับช่องไมค์ทั้งหมดสี่ตัวนะครับเปิดเพลงผ่านบลูทูธได้ นะครับตัวนี้กำลังวัตต์สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับงานประชุมงานประชาสัมพันธ์งานคาราโอเกะ นะครับต่างๆเซตเล็กๆตัวนี้ตัวเดียวจบเลย นะครับเสียงดีใช้ได้นะครับเสียงดีใช้ได้เลยนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับราคานี้รวมจัดส่งทั่วไทย นะครับแบบชำระเงินแบบโอนนะครับปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่ะนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม นะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะครับใครที่สั่งจองไว้นะครับบางทีผมโทรไปก็ ลูกค้าก็ไม่รับสายก็มี นะครับหรือว่าจะยุ่งๆอยู่เนาะนะครับถ้าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับถ้ายังสนใจอยู่นะครับก็สามารถติดต่อนะครับขอรับได้เด้อนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับอ่ะนะครับ เอ เจ นะครับ สามพัน วี แซด นะครับนี่นะครับตัวนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะครับภาคจ่ายไฟหรือว่าอะไรระบบต่างๆข้างในอะไรนะครับยังเดิมๆนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนะครับเล่นได้นะครับราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งบวกสามร้อยบาททั่วไทย นะครับตัวนี้ก็น้ำหนักก็มันจะขยับขึ้นมาอีกนะครับในการขนส่งราคามันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับแจ้งพี่น้องตามนี้นะครับช่วงนี้ราคาก็ ถือว่าไม่ค่อยสูงนักนะครับราคาจะเป็นราคากลางๆลงมาหาลงมาหาถูก นะครับมันจะเป็นช่วงที่เข้าพรรษานะครับใครมีตังค์นะครับซื้อเก็บไว้ช่วงนี้นะครับจะ ไม่ได้ซื้อราคาที่สูงมากมาย <laughs> นะครับอ่ะนะครับมาดูในส่วนของตัวที่สองนะครับโอ้ตัวนี้สวยๆยังไม่มีเจ้าของเลยนะครับ Pro Eurotech นะครับรุ่น สี่แปดศูนย์ศูนย์ คิว นะครับตัวนี้เป็นคาน H หม้อแปลงเทอร์ลอยเหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะครับไส้ในแน่นๆมีหน้าจอบอกอุณหภูมิ มีหน้าจอบอกเวลาเราลุ่มเอ่อเราเร่ง volume นะครับ gain ตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่นะครับแจ้งนะครับตัวนี้สติกเกอร์ไม่ขาดเดิมๆนะครับสิบแปดนิ้วช่องละสองดอกนะครับออกงานเล็กๆคาราโอเกะอิเล็กโทนนะครับได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้นะครับสภาพสวยมากครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะนะครับ รุ่นดียอดนิยมนะครับเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ตัวนี้ราคาจะสูงนิดนึงนะครับพี่น้องหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันดีนะครับตอนนี้เหลือเป็นทาร์ปเมกานะครับเก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับทาร์ปเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับหนึ่งแท่นสติกเกอร์ไม่ขาดเดิมๆนะครับสวยๆลูกค้าซื้อมือหนึ่งมานะครับน่าจะประกันยังไม่หมดนะครับสำหรับตัวนี้ นะครับประกันน่าจะยังไม่หมดนะครับราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับมือแรกอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับข้างละสี่ดอก นะครับข้างละสี่ดอกนะครับอัดกันเข้าไปนะครับแรงๆนะครับสินค้าดีมีคุณภาพแบรนด์นี้นะครับหลายท่านอยากจะเป็นเจ้าของ <laughs> แต่เนื่องด้วยราคามันสูงเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะนะครับอ่ะใครที่มีกำลังที่พอจะซื้อได้นะครับก็ค่อยซื้อนะครับแต่ถ้าซื้อแล้วนะครับมันลำบากมัน ทำให้เราเดือดร้อนนะครับก็ยังไม่ต้องซื้อ นะครับพี่น้องครับแนะนำกันไปเนาะนะครับอ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับสินค้าก็จะประมาณนี้ นะครับใครสนใจตัวไหนนะครับสั่งซื้อนะครับสั่งจองได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูน ห้าหก สี่แปดเจ็ดหก นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามทางเพจนะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะนะครับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้านะครับจะเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ